สวัสดีครับวันนี้น้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนนะครับสวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ ต้นดอกทองนะครับ ว่านดอกทองมหาเสน่ห์นะครับว่านเงินว่านทองนะครับอันนี้เป็นดอกทองสายพันธุ์เขมรดอกทองเขมรนะครับ ช่วง หน้านี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ต้นของเขาก็จะไม่ยุบนะครับไม่เหมือนดอกทองสายพันธุ์อื่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกเล็กนิดนึงนะครับจะไม่จะดอกไม่ใหญ่เหมือนดอกทองมหาอุดม อันนี้ก็จะออกดอกทั้งปีนะครับแต่ช่วงหน้าหนาวจะออกดอกน้อยนิดนึงนะครับ ก็เอาไปก็ไปบำรุงอีกนิดนึงก็จะออกดอกละนะครับอันนี้อายุต้นนี้อยู่ประมาณ เกือบเกือบครึ่งปีนะครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้กอสวยๆแบบนี้นะครับ อายุประมาณเกือบครึ่งปีนะครับ ก็ทำการแยกแล้วก็เพาะชำไว้นะฮะจนเขาแตกหน่อแตกกอขึ้นมานะครับ เวลาส่งนะครับผมส่งแบบนี้เลยยกตุ้มเลยนะครับมันจะมีโอกาสรอดสูงกว่านะครับ แต่ถ้าส่งแบบว่าส่งแต่รากกับตัวต้นนะครับโอกาสรอดน้อยมาก สำหรับมือใหม่นะครับแนะนำให้ซื้อแบบนี้เลยยกตุ้มไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปปลูกเองไม่ต้องไปแยกนะครับถ้ารากเขาเนี่ยถ้าเอาออกมาแล้วนะฮะ แล้วไปปลูกใหม่นะครับโดย โดยที่ไม่มีดินเก่านะครับส่วนมากจะรอดยากนะฮะ รอดยากมากนะครับ แนะนำให้ซื้อยกตุ้มดีที่สุดนะครับยกกระถางไปเลย ราคาอยู่ที่กอละกอละสามร้อยบาทนะครับ กอละสามร้อยรวมค่าจะส่งเรียบร้อยแล้วครับจะส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้ครับไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะฮะไม่ต้องเสียเวลาโอนเงิน จ่ายเงินกับพนักงานได้เลยหน้าบ้านได้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับดอกทองเขมร ดอกทองสายพันธุ์ไทยแท้นะครับแต่ชื่อเขมรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอบหน้านะฮะจะมีอะไรมาอวดมาชมมายนชมกันโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวรอดูเลยดีกว่าเพราะว่าน้ำมันเริ่มเสร็จแล้วน้ำมันชุดใหม่นะครับ น้ำมันว่านมหาเสน่ห์เทพรัญจวนนะครับ คือเหมาะกับการค้าขายหรือว่าผู้ชายจะจีบผู้หญิงนะครับ ความเชื่อโบราณเชื่อว่า ผู้หญิงเมื่อได้กลิ่น ว่านดอกทองเนี่ยจะเกิดอารมณ์ทางเพศแบบอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ก็ไปพินิจพิจารณาเอาเนาะเป็นความเชื่อ แต่การหุงน้ำมันว่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยว จะมาหุงน้ำมันว่านโชว์งวดหน้าโอเคนะครับ โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ